สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแล้วพี่น้องมาจัดงานปาร์ตี้เนาะจ้ะเนาะ เมนูมื้อนี้ก็สิมานำเสนอทอด ไก่นะจ๊ะพี่น้อง ทอดปีกไก่ชุบแป้งทอดจ้ะแล้วก็ ข้าวผัดกุ้ง ใส่หมูเนาะจ้ะนะแล้วก็ผัดไทยเนาะจ้ะ เนี่ย เพราะว่าหลายคนพี่น้องก็เลยต้องเฮ็ด อาหารที่มันอุ่น ได้เพราะว่า6 โมงแลงนี่ก็เตรียมตัว ที่สิรับประทานกันแล้วจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องก็สิมารวบรวมกันเนาะจ้าเนาะ <coughs> สำหรับอากาศมื้อนี้ก็มีแดดจักหน่อยเนาะจ้าเนาะมีแดด บ่มีฝนเนาะจ้าเนาะช่วงนี้สิมีแต่แดด อันนี้ก็สิเป็น ปอเปี๊ยะเนาะจ้าพี่น้องปอเปี๊ยะหมูไก่แล้วก็กุ้ง ใส่แครอทแล้วก็ต้นแล้วก็หัวหอมเนาะจ้าพี่น้อง ตามด้วยพริกไทยนี่นะจ้า แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้าตา แกะยากจักหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าปิด อันนี้สิเป็นผัด เปรี้ยวหวานพี่น้อง อาจสิมืดจักหน่อยเนาะจ้าเนาะเพราะว่า สิอุ่นอีกรอบนึงจ้าพี่น้อง นี่ล่ะเมนูมื้อนี้ก็ปลาหมึก กุ้ง กระเทียมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผัดปลาหมึก ผัดปลายี่ฮื้อบ้านเฮาใส่กุ้งแล้วก็ใส่ต้นใส่หัวหอม พริกไทยนะจ๊ะเนาะ ใบโหระพาสิบ่ได้คาวเนาะพี่น้อง แล้วก็ของหวานจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแพนเค้กกล้วยนะจ๊ะเนาะส่วนผสมก็สิมี นมจืดนะจ๊ะนมจืด แล้วก็แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ ไอ้บี้กล้วยหอมเฮานี่ล่ะพี่น้องให้ละเอียดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ไข่2หน่วยนะจ๊ะเนาะ ผลไม้ก็มีหลายอย่างพี่น้องนะเบิ่ง ผลไม้มีหลายอย่าง มา ผลไม้มีทั้งลูกแพร ลูกแพร พลอม แล้วก็พีชพี่น้อง พลอมหรือพีชนี่ล่ะ หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ แคนตาลูปนะจ้าเนาะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดอันของหวานแคนตาลูป ก็เลยคิดไปคิดมาเฮ็ดอันแพนเค้กกล้วยหอมดีกว่า ตามด้วยน้ำผึ้งนะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่ไอ้เนี่ยพี่น้อง ขนุนบักมี่แม่จ้าเนี่ย สับสับสับเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับกะทินะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง